ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยไป โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาหาเอ่อคาถาที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ทุกคนก็คือโหมดอันนี้เลยนะครับ อันนี้มันจะอยู่ในประเภทของโหมดนะทุกคนโหมดอันนี้จะเป็นของดันโซนะครับ ตามในอนิเมะ เอ่อส่วนชื่อในเกมนะครับจะชื่อ Akuma Eternal Hand นะครับ ก็คือว่าคือมันจะเป็นแขนนะครับ แขนที่ฝังเนตรวงแหวนไว้นะทุกคนตามในอนิเมะแล้วอะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูจุดเกิดนะทุกคนก็คือว่าจุดเกิดก็ง่าย ๆเลยนะ จุดเกิดไม่ได้ยากอะไรเลยนะทุกคนคือให้ทุกคนวิ่งตามผมมาเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยว <laughs> ผมขอเปิดโหมดก่อนนะครับ ทุกคนคือมันวิ่งช้ามากเลย นี่โอเคครับ เปิดโหมดเรียบร้อยนี่นะทุกคนวิ่งตามผมมาเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้ทุกคนมาหน้าหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มาที่สนาม พี วี พี นะครับ มาข้างหลังเลย ทุกคนดูนะ เดี๋ยวขึ้นตามผมเลยนะ ทุกคนทุกคนจะได้ไม่งง นี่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 ปุ๊บพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ ทุกคนก็ขึ้นไปบนนี้เลยนะครับนี่วิ่งตามผมมาเลย มาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาจนถึงข้างบนนี้โอเคครับ แล้วก็ทุกคนก็จะเจอกับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ขึ้นมานะครับปุ๊บพอเราขึ้นมาบนต้นไม้ต้นนี้แล้วเนี่ยก็ ทุกคนวิ่งตรงมาใช่ไหมทุกคนก็จะเจอกับต้นไม้ต้นหนึ่งนี่เลยนะครับ โดดมาก็จะเจอกับต้นไม้ต้นนี้นะครับ จุดเกิดมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ของเขาก็จะเกิดตรงนี้เลยนะ โอเคฮะทุกคนต่อมาแล้วก็มาดูรีวิวกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เปิดโหมดก่อนเลยนะทุกคน นี่ทุกคนดูโอ้โหแขนโคตรเท่ทุกคนดูครับ มีหน้าตาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเนตรวงแหวนฝังอยู่ที่แขนนะครับ ทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยว นี่ครับเอ่อต่อมานะครับ ก็มาดูกันที่ stat กันบ้างนะครับ stat นะครับจะบวกจักระอยู่ที่ สองพันหกร้อย นิน สองพันห้าร้อย หมัด สองพันสามร้อย แล้วก็เลือด สองพันสามร้อย เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตีธรรมดาให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตีธรรมดาก็ปกตินะครับ คลิกขวา Q ครับ นี่คลิกขวา Q ก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ทุกคนคือเขาจะคลิกขวา Z ได้อย่างเดียวนะครับ ต่อมาเราก็มาดู skill ของโหมดกันเลยดีกว่านะทุกคน skill Z นะครับคลิกขวา Z นะทุกคนดูนะครับคลิกขวา Z นี่ทุกคนดูครับ นี่ทุกคนดูตอนเวลาเขาตีนะครับเขาก็จะติดเป็นคาถาลวงตานะครับ ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตอนเขาตีเราจะดูดเลือดเข้ามานิดนึงด้วยนะ ทุกคนสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็มาดู skill Z กันอีกรอบนึงชัดๆเลยนะครับ ทุกคนทุกคนดูครับ นี่ครับทุกคนเป็นไงครับโอ้โห ลอยเข้าไปในคาถาลวงตาเลยนะครับ แล้วก็ดูดเลือดศัตรูมานิดๆหน่อยๆนะครับ ทุกคนไม่ได้เยอะ ทุกคนครับ ทุกคนเห็น skill Z มันมีแค่นี้นะ ทุกคนก็อาจจะมองว่ามันไร้ประโยชน์นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันมีประโยชน์มากกว่านั้นนะ น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าเอ่อโหมดของดันโซนะครับมันโกงยังไง เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันโกงยังไง ก่อนที่ทุกคนจะไปดูความโกงของโหมดดันโซนะครับ ผมก็ต้องขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าอิซานางินะครับอิซานางิก็คือเมื่อตัวเองตายไปแล้วนะครับ เขาจะทำการเอาชีวิตตัวเองกลับมาเพื่อแลกกับดวงตาบนแขนนะครับ ทุกคนตามในอนิเมะแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในเกมเวลาเราใช้อิซานางิแล้วดวงตาของเขาจะหายไปไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทุกคนว่าดวงตาจะหายไปไหม โอเคครับทุกคนการใช้อิซานางิก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ แค่เราไปโดนกระทืบจนตายนะครับ แล้วก็อิซานางิจะทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็ใกล้จะตายแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนดูนะว่าตอนเลือดมันหมดหลอดนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวทุกคนรอดู นี่ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วทุกคน นี่เขาใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูครับ มันไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยนะ มันโกงมากเลย นี่ทุกคนดูครับ เป็นไงครับ เมื่อกี้เลือดผมหมดหลอดแล้วทุกคนสังเกตไหม คือเมื่อกี้มันจะมีเนตรขึ้นมานะครับ ก็คือว่าเมื่อกี้ก็คือการใช้อีซานางินะครับ คือเลือดที่หมดหลอดไปแล้ว มันจะเด้งขึ้นมาประมาณครึ่งหลอดเลยนะทุกคน คือมันไม่ได้กากเลยนะครับ เป็นไงครับทุกคนความสามารถลับของดันโซโคตรโหด เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเมื่อเราใช้อีซานางิไปแล้วเราต้องรอ ห้า นาทีนะครับทุกคนถึงเราจะใช้อีซานางิได้อีกหนึ่งรอบ อันนี้เราก็ต้องนับเวลากันเอาเองนะครับ เพราะว่าเอ่อตามแขนนะครับ ดวงตาเขาก็อยู่ครบเลยนะ ดวงตาเขาไม่ได้หายไปไหนเลย อันนี้เราต้องนับเวลาเอาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นในอนิเมะนะ คือตอนเขาใช้อิซานางิอะดวงตามันจะหลับไปทีละดวงนะครับ ทุกคน แต่ว่าในเกมเขาก็ไม่ได้ทำละเอียดขนาดนั้นนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ แค่นี้ก็แบบว่าเท่มากแล้วนะทุกคน โอเคครับทุกคนโหมดของดันโซก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ